ข้อคิดการใช้ชีวิตวัย 40 บวกอย่างเฟี้ยวเฟี้ยวให้มีความสุข 1. ยิ้มในทุกวันหัวเราะด้วยยิ่งดี 2. มองแต่เรื่องดีๆของคนอื่น มองข้ามเรื่องไม่ดีของคนอื่น 3. ไม่ต้องมีกรอบมีกฎเกณฑ์กับตัวเองในทุกเรื่อง 4. ไม่ต้องเก่งทุกเรื่อง ไม่เก่งบ้างก็ได้ 5. ไม่ต้องพูดทุกอย่างที่คิด 6. ไม่ต้องฟังทุกเรื่อง 7. ไม่ต้องเปรียบเทียบตัวเองกับใคร 8. ไม่เอาคำพูดคนอื่น มาพิพากษาตัวเอง 9. ไม่ดูถูกตัวเอง ทุกคนมีคุณค่าในตัวเองที่แตกต่างกันไป มองหาคุณค่าของตัวเองให้เจอแล้วชื่นชม และภูมิใจในตัวเอง 10. เมื่อเจอปัญหาให้หายใจ เข้าออกลึกๆ3ครั้ง แล้วค่อยคิดต่อ 11. ไม่ต้องอามใจทุกคนหัดปฏิเสธในสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบบ้างไม่ต้องฝืน 12. ไม่ต้องบ้าสมบัติ เสียสละแบ่งปันให้ผู้อื่นบ้าง 13. หมั่นสวดมิลลิลิสทำสมาธิ ทำทุกวันได้ยิ่งดี 14. ฟังธรรมะบ้าง 15. แต่ข้าวไม้หนาทำบุญบ้างอามตโอกาส 16. รักษาศีลห้าทำได้ทุกวันเป็นเรื่องที่ดี 17. เรื่องการสูญเสียเป็นสัจธรรมของชีวิต ปล่อยวางให้เป็นไปอามธรรมชาติ 18. ทำกิจกรรมเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมบ้าง เมื่อมีโอกาส 19. เลือกกินอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย 20. หลีกเลี่ยงการกินชานมไข่มุกเปลี่ยนเป็นน้ำเต้าหู้แทน 21. กินผักผลไม้เยอะๆ 22. ดื่มน้ำเยอะๆ เพราะน้ำเป็นหัวใจสำคัญทั้งสุขภาพและผิวพรรณ 23. ออกกำลังกายสม่ำเสมอ 24. ทาครีมบำรุงทุกวันถูก หรือแพงไม่สำคัญ เอาให้เหมาะกับเรา 25. ลุกขึ้นมาแต่งหน้าสวยๆ แล้วชื่นชมตัวเอง 26. ผมทรงเดิมๆ ที่ทำมาหลายปี ลองเปลี่ยนทรงบ้าง จะมีชีวิตชีวาขึ้น 27. กล้าลองใส่เสื้อผ้าแบบใหม่ๆ ที่ไม่เคยใส่ ไม่ต้องแคร์ใคร 28. ไปดูคอนเสิร์ตศิลปิน ที่เคยชอบเพื่อระลึกความหลังให้หัวใจชุ่มชื้น 29. มีเพื่อนรักที่เข้าใจกันจำนวนน้อยๆ ก็พอ 30. หาเวลาเจอกับเพื่อนเก่าๆ บ่อยๆ ได้ คุยได้หัวเราะเรื่องความสนุกในความทรงจำเก่าๆ 31. ไม่ต้องกลัวเทคโนโลยีใหม่ๆ 32. ฝึกทักษะเรื่องเทคโนโลยีใหม่ๆ ไม่ต้องขีดกรอบให้ตัวเองก่อนว่า แก่แล้วไปทำไม่ได้ ทำบ่อยๆ มันจะได้ไปเอง 33. อยากทำอะไรทำ อยากเรียนรู้อะไรเรียน Google มีคำตอบให้ทุกเรื่อง 34. หาเวลาไปท่องเที่ยวพักผ่อนก่อนที่จะไปไม่ไหว 35. อย่าอยู่ใกล้กับคนคิดลบ ทำให้เราติดความคิดลบๆมา เป็นไปได้เลิกคบไปเลย 36. เลือกคบเลือกคุยกับคนที่มองโลกบวก จะทำให้เราได้รับแต่พลังงานดีๆ 37. เสพข่าวสาร แต่เรื่องดีๆ เรื่องแย่ๆ ไม่ต้องอ่านให้ผ่านไป 38 ดูคลิปตลกตลกไร้สาระ ความน่ารักของหมาแมวบ่อยๆ ทำให้เรายิ้มหัวเราะมีความสุข 39 ไม่ต้องตำหนิตัวเอง จงจำไว้ nobody perfect 40 หลงรักตัวเอง ที่เป็นคนอายุ 40 บวกที่มีความสุขที่สุดในแบบที่ตัวเองเป็น